สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับโลคาเอลหรือโอ Game memory นะครับผม แล้ววันนี้ฮะกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผมมาลุยกันต่อกันต่อเลยดีกว่านะครับผมมาฮะ อืม ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ อืม เนี่ย ก็จะปองฟรีก็นะ อืม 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 อืมหืม อืมหืมเฮ้ย จริงเหรอ โอ้โห ได้ห้าดาวไม่แท้มา แต่ว่า ดันเป็นตัวซ้ำเนี่ย มันหมายความว่าไงวะอืม หู แหม ขอตัวที่มันไม่ซ้ำหน่อยก็ไม่ได้นะ หรือว่ามันมันจงใจอยู่แล้วว่ายังไงได้ตัวซ้ำแน่นอน เพราะมันเป็นการจะปองฟรี <laughs> หรือเปล่าไม่รู้ อ่ะชึบ เดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องทำอะไรเนี่ย ทำไมมันถึงไม่ขึ้นอะไร โอ้ ไม่ใช่ผมผมต้องไป actual ไม่ใช่เหรอ อืม ใช่ไหมใช่ไหมต้องไป actual ใช่ไหม อ่ะ โอ้โห ผมว่า เอ๊ะ กดไปตั้งนานแล้วทำไมไม่ไป นี่ ยืดซ้ายหนึ่งดอก อือหือ สวยเวอร์ใช่ actual สวยจริงๆครับ อือหือ อือหืออันเดี๋ยวก็อ่า canal how lovely อะฮะ ครับผมก็คือนั่นแหละ พูดเหมือนเดิมเป๊ะ เหมือนกันหมดครับ อืม Remind me of a little อ้าว ก็คือบ้านของเขาคล้ายๆอย่างนี้เลยครับ อืม อือฮะ Come home to ฮะ เออ จะ จะซื้อ จะซื้อเรือหรือจะทำเรือเองเนี่ย อืมฮึ อากาตาเหรอ น่าจะหมายถึง ลมทะเลนะ ก็คือประมาณว่าเห็น ก็คือน้องก็บอกว่าซื้อเรือกลับมาไหมเออ หรือไม่ก็ทำเรือกลับไปครับ ถ้าเกิดได้กลับบ้านนะนะ แล้วเหมือนกับทุกคนก็เห็นด้วยหมดเลยนะ อืม เห็นด้วยกับไอเดีย ครับผมทุกคนดูมีความสุขนะ อือหือ เออ ที่นี่แบบว่าน่าตื่นเต้นจริงครับ เป็นใครมาที่เมืองแรก เมืองที่นี่ครั้งแรกผมก็น่าจะตื่นเต้นหมดนะ สวยมากอะที่นี่ ทำได้ไง อืม อืม ก็นั่นแหละนะ เดี๋ยวก่อนไอคนที่พูดดันเป็น ดันเป็นขาวซะงั้นอ่ะ ก็คือถ้าบอกก็ก็เข้าใจอยู่หรอกนะว่าทุกคนตื่นเต้นดีใจอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเรามีงานต้องทำนะ เออ แทนที่จะเป็นเอลโดเป็นคนพูดว่ะ เออ เออ เริ่มยังไงดีอ่ะฮะ It is a big city, so there must be a place where merchants and uh, shopkeeper อ่ะฮะ ก็คือจะไปถาม จะไปถามพวกร้านสะดวกซื้ออะไรพวกนี้ครับ อืม หรือน่าจะไปที่บาร์นั่นแหละ ผมคิดว่านะ ร้านอาหาร อือฮึ ครับ อืม นั่นแหละครับ ผมก็ลืมไปเลยครับ เราอยู่ในยุคสมัยนี้แล้วนะ เอ้ย ยุคสมัยก่อน ยุคสมัยก่อนนี่คือ ร้านอาหารผับบาร์อะไรเงี้ยนะ แล้วเออ เอ้ย กดปิด เป็นแหล่ง ที่นี่เป็นแหล่งหาข้อมูลเนาะเออ อืม เพียบเลยครับ อือฮึ อือฮึ อืม อืม อ่ะฮะ ก็คือครับ ถาม ก็คือถามน้องคาเดียว่า เออ ดูออกไหมว่าใครเป็นพ่อค้าอะไรเงี้ย เออ คลาเดียเองก็บอกว่า เออ ก็ต้อง ต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าเธอเป็นพวกไม่มีประสบการณ์ครับ ประสบการณ์น้อย อืม เพิ่งออกเดินทางมากับพ่อแป๊บเดียวเท่านั้นเองเลยดูไม่ค่อยออก อืม ไปซะแล้วครับ Reconsider เหรอ My menu just not the same without your product เรียบร้อยไอ้คนนี้เป็นพ่อค้าแล้วแหละ ก็คือครับ ไอ้นี่มันไม่ยอมขายของให้ที่นี่น่ะ ที่นี่เขาบอกว่า เฮ้ย แน่ใจเหรอ ไม่เปลี่ยนใจหน่อยเหรอ ของ ของของพวกเราเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีของของนายเนี่ยนะ มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะ โอ้โหตัด ตัดสิ้นไรเยอะใหญ่เลยครับ เออต้องคิดด้วยเหรอเนี่ย อือหือ อ่าฮะว่าไงว่าไง อ่าฮะ อือหือ อือหือ อืมนี่ก็คือบอกไปคุยกันตรงตรงตรงโต้งๆเลยนะว่าเรากำลังหาผลไม้นี่อยู่อะเออ non left เหรอ เอ้าไอหมอนี่เป็นคนขายเลยเหรอเนี่ย อะไรมันจะเร็วขนาดนี้ก็คือเขาเป็นคนขายดอกเออผลไม้นี่เลยนะ แต่ว่าของเขาหมดแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะหมายความว่าไงอ่ะ ผลไม้อันนี้คือเด็กเด็กๆส่วนมากจะไม่รู้จักเหรอหมายความว่าไงอ่ะ Yes, hard, hardly anyone trade with the all this day เป็นผลไม้ที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วมั้งเนี่ย Brave the Mist เหรอ ครับผม สวยแล้วเลย ไม่ใช่ไม่ใช่สวยแล้วคือมันอย่างนี้นี่เองครับคือการที่จะไปเอาผลไม้นี้ได้น่ะการที่จะไปปราสาทนั่นน่ะมันมีหมอกอยู่แล้วหมอกเนี่ยมันน่าจะน่ากลัวใช้ได้อยู่ครับ ครับผมก็คือ เออ เหมือนมันจู่ๆมันก็โผล่มานะ อืมแต่เหมือนแอคชั่นเนี่ยจะมีอยู่แล้ว เออ อือฮึ อือฮึ นี่ก็ถามเลยครับว่าจะไปหาว่าจะไปหาดอกเอ้ยต้นเอ่อผลไม้นี่ได้ที่ไหนเลยครับ อืมก็มีเส้นทางปลอดภัยอยู่นะปลอดภัยกว่าเออต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า Information is power เรียบร้อยขอเงินเลยนะ นี่ไง ข้อมูลคือพลังพลังก็คือเงิน อือฮึ อือฮึ อือหือ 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 อือฮะ make me wanna see what you can do ครับ อือหือ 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 อืม อืม ซูซัม หาของให้เหรอเนี่ย อือฮึ ครับผม อือหือ อ่าโอเคโอเค ระดับ A เลยเหรอ มีปะวะ ผมว่า เฮ้ย เอาไม่มีเหรอ จริงอ่ะ อ๋อไม่ใช่ดินี่น่าจะเพิ่งเพิ่งเปิด ก็คือ ถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลครับ อ่าเฮ้ยทำไมมัน นานอ่ะ นานมาก เมื่อก่อนนี่เตะปุ๊บมาเลยนะ เดี๋ยวนี้แบบเตะปุ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวดูไอเทมอ่ะอันนี้เหรอ ทาบู เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ไม่มีอะ อันแรกเหรอ คีย์ไม่ใช่ เลเวลสิบอันนี้ไม่มีฮะ เออ เฮ้ย อืม อ๋ออยู่นี่ ไม่มีของด้วย แล้วถ้าเกิดผมมามาดูตรงนี้ มันต้องเป็นอันนี้ เอ๊ะ วิน ไม่ใช่ มันไม่มีจริงๆ แต่ผมแล้วผมก็ไม่มีของด้วย My Size เหรอ Fire Type เราต้องใช้ระดับ A ด้วย กดผิด Pick up the snack ฮะ เอาเรียบร้อยเลย <laughs> มาเอาข้าวตรงนี้ โอ้ โอเคครับผมมา หาของเลย จบซะ เดี๋ยวก่อนนะตัวละครมาพูดอะไรเปล่าวะเนี่ย อืม ไหนๆมาก่อน เฮ้ย อะไรเนี่ย ภาพมันไม่เหมือนเดิม เดี๋ยวก่อนนะ ผมควรที่จะอัปเกรด ผมควรที่อัปเกรดขวาค้อนตัวเองไหมเนี่ย วินสโตน อืม ผมน่าจะต้องอัปเกรดขวานหน่อยนะเนี่ย นี่ก็ไปไม่ได้ที เกือบนานมากอะ ก็ยังทำไม่ได้นะเนี่ย ยังไม่มีของ ยังไม่มีของอ่ะ เฮ้ย จริงอ่ะ ผมว่าผมต้องทำค้อนแล้วแหละ คิดว่านะ เรียบร้อยสอง นี่แค่หนึ่งเองว่ะ นี่ก็หนึ่ง อืม เฮ้อ นี่มันเวปเพน Taboo Interesting มาก แล้ว เออ เดี๋ยวก่อนนะ ผมน่าจะจำชื่อไว้นะ แล้วก็ไอเนี่ย อืม Lumber Winter Old Tree Hard Hard Long อืม โอเคมา Monster Hider Fire Bug Monster Hide Fang Rose เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เช็คแมท คือผมต้องตี monster เหรอ ต้องตี monster เหรอ ถึงจะได้มา อืม ดัน ดันไม่ได้จำชื่อมา อืม อืม ผมว่าน่าจะตีมอน โอ้โห ไม่เข้าเลย อืม เดี๋ยวก่อน ไม่ได้เลยเลยนี่ ผมว่า อืม ผมปิดไลฟ์ก่อนดีกว่า เหนื่อย หายังไม่ได้เลย Monster Hider คือไปสองครั้งแล้วอ่ะ ไปสองครั้งแล้วนะ ไม่ได้เลยเลยอ่ะ มันต้องตี monster ปะเนี่ย Monster Hider Win กดผิด อืม ไม่เห็นเจออะไรเลยอ่ะ ไม่มีนะเนี่ย ผมว่าน่าจะต้องตีมอนแล้วแหละ เนี่ย เดี๋ยวก่อน แล้วถ้าเกิดตีมอนแล้วไม่ได้ล่ะ อย่างนั้นก็ต้องไปอัปเกรดค้อน เพราะผมน่าคิดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวกับค้อน อันนี้ไปไม่ได้ ไม่ มันได้อย่างอื่นมา มันได้แต้มมา ไม่มี Ivy Ore อืม อืม ครับผม ผมต้องทำ hammer จริงๆแล้วแหละ แต่ว่าตรงนี้ มันมีอันที่แบบ เฮ้ย อืม อะไรเนี่ย แปลกมาก เนี่ยไม่มี ไม่ ไม่ ทำไม่ได้เลย ทำไม่ได้เลยอ่ะ มันผมหาไม่ได้เลย อืม Monster High อืม โอเคครับผมทุกคนก็ผมคิดว่าน่าจะต้องไปอัปเกรดค้อนก่อนอ่ะ เออ โอเคครับ เราไว้ค่อยเจอกันอีกทีเนาะ เออ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ อืม